สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้อยู่ในช่องช่างคิว สอง นะครับ มารีวิว ปืนยิงปลาทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้นะครับของช่างคิวนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ นะครับ ใครที่สนใจสั่งทำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานรายละเอียดงานใกล้ๆนะครับครับ การเคลือบการขัดนะครับ มีเหลี่ยมมีมุมนะครับ การเข้างานนะครับ นี่ครับ เก็บมือนะครับ โค้งเว้าสวยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ งานปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ งานมือสอดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ นะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มค่าจัดส่ง สองร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ งานสั่งทำจะมีมัดจำนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกจะมัดจำเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำห้าร้อยนะครับ มัดจำนะครับ งานสวยๆเนียนๆนะครับ ดูเอานะครับ อยากให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ หยิบมือเว้าโค้งนะครับ ให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ นะครับ นี่ครับ safe นะครับ safe จะขึ้นนะครับ ปลด safe นะครับ จะลง จะไม่บังนะครับ เวลาเรายิงนะครับ เวลาเราเข้า safe มันจะขึ้นนกแบบนี้นะครับ ก่อนจะยิงก็กดลงนะครับ จะได้ไม่บังแนวเล็งเรานะครับ นี่ครับ รางอลูมิเนียมนะครับ สวยๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ